สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนวิธีการทำข้อสอบ GAT เชื่อมโยงนะคะซึ่งลักษณะวิธีการของข้อสอบ GAT เชื่อมโยงเนี่ยว่ามันมีลักษณะข้อสอบเป็นยังไงกระดาษคำตอบเป็นยังไงครูได้อธิบายไปเมื่อชั่วโมง แรกๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อว่า GAT เชื่อมโยงหากเราจะทำเนี่ยเราต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะลูกอันดับแรกเลยก็คือหนูต้องรู้จักความสัมพันธ์ของข้อความและสัญลักษณ์เชื่อมโยงนะคะหนูจะเห็นในหน้าจอเลยว่าจะมีตัวอักษร A D แล้วก็ F นะคะแล้วก็จะมีตามมาด้วย เก้าเก้า เอช ซึ่ง เก้าเก้า เอช ครูเคยอธิบายไปแล้วแล้วครูก็เชื่อว่าทุกคนเข้าใจดีแต่ A D F นี่สินะคะเราจะต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็แยกแยะให้ออกนะคะว่า A คืออะไร D คืออะไร F คืออะไรนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะถามว่าทำไมเราต้องรู้ A D F เพราะว่า A D F เหล่านี้มันจะไปเป็นคำตอบเป็นรหัสคำตอบที่เราจะไปฝนในกระดาษคำตอบต่อให้หนูเชื่อมโยงความสัมพันธ์ได้แต่หนูไม่สามารถแยกได้ว่า A หรือ F หรือ D คืออะไรหนูก็ไม่สามารถที่จะฝนข้อสอบได้ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่ามันคืออะไรกันบ้าง อ่ะดูกันที่ความสัมพันธ์ A นะคะความสัมพันธ์ A มีคำอธิบายด้านล่างนะคะคำอธิบายด้านล่างบอกไว้ว่าเป็นผลโดยตรงหรือที่เกิดขึ้นในลำดับถัดมาเป็นผลโดยตรงหรือที่เกิดขึ้นในลำดับถัดมานะคะหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าตัวอักษร A จะใช้อธิบายกับข้อความที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะหรืออธิบายกับข้อความที่มีการเกิดก่อนเกิดหลังนะคะเราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ A นะคะจะแสดงเหตุและผลของข้อความนั้นๆเช่น เขาชอบเธอเพราะเธอสวยเขาชอบเธอเพราะเธอสวยนะคะหนูสังเกตประโยคนี้ให้ดีนะคะครูได้มีการทำตัวสีแดงแล้วก็ขีดเส้นใต้คำที่มันเป็น keyword ที่จะบอกเราว่าประโยคนี้เป็นความสัมพันธ์แบบ A นะคะก็คือคำว่าเพราะเห็นไหมคะเราเจอคำว่าเพราะที่ไหนนะคะเราก็ต้องทราบโดยอัตโนมัติอยู่แล้วว่ามันคือการแสดงเหตุผลใช่ไหมลูกแต่ทีนี้เวลาเราทำข้อสอบเนี่ยครูอยากให้หนูแยกด้วยนะคะว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลนะคะอย่างข้อความนี้เขาชอบเธอเพราะเธอสวยอ่ะหนูเจอคำว่าเพราะเป็น A ลำดับต่อมาหนูต้องแยกเหตุแยกผลสาเหตุก็คือเธอสวยนะคะสาเหตุก็คือเธอสวยผลก็คือเขาชอบเธอ นะคะ สาเหตุคือเธอสวย ผลก็คือเขาชอบเธอนะคะ หนูต้องแยกสาเหตุกับผล เอ้ย หนูต้องแยกเหตุกับผลออกให้ได้ด้วยนะคะ หนูถึงจะทำข้อสอบได้ดีเนาะ เพราะว่าเราต้องมีการโยงเส้นความสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ นอกจากการแสดงเหตุผลแล้วยังมีการบอกสิ่งที่เกิดตามมาด้วยนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดก่อน เกิดหลังนะคะ หนูต้องแยกให้ออกด้วยว่าไหนเกิดก่อน อันไหนเกิดหลัง ลองดูข้อความนี้ค่ะ ไฟไหม้ป่าทำให้สัตว์ไม่มีที่อยู่ ไฟไหม้ป่าทำให้สัตว์ไม่มีที่อยู่นะคะ เป็นการบอกเหตุการณ์ที่เกิดเหตุการณ์นี้ส่งผลอีกเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหมคะ คำที่เป็น keyword บอกเราก็คือคำว่าทำให้สีแดงนะคะ คำที่เป็น keyword ก็คือคำที่บอกว่าทำให้ ทีนี้เราก็ต้องมาแยกค่ะ เหตุการณ์อะไรเกิดก่อน เหตุการณ์อะไรเกิดหลังนะคะ อ่ะ เหตุการณ์ที่เกิดก่อนคืออะไรคะลูก ไฟไหม้ป่าใช่ไหมคะ ไฟไหม้ป่า เหตุการณ์ที่เกิดหลังก็คือสัตว์ไม่มีที่อยู่นะคะ หรือเราจะแยกเป็นสาเหตุหรือผลก็ได้ สาเหตุก็คือไฟไหม้ป่านะคะ ผลก็คือสัตว์ไม่มีที่อยู่นะคะ นี่คือลักษณะความสัมพันธ์ของข้อความที่จะเป็นตัว A นะคะ เป็นตัว A เป็นการบอกเหตุและผล เหตุการณ์ที่เกิดก่อนเกิดหลังนะคะ ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์แบบตัว D นะคะ ตัว D ค่ะ ตัว D D จะเป็นการบอกส่วนประกอบองค์ประกอบหรือความหมายนะคะ ครูอธิบายไว้ด้านล่างแล้วนะคะ ความเป็นส่วนประกอบความหมายหรือองค์ประกอบเราจะใช้ตัว D ลองมาดูกันนะคะ เจอข้อความที่เป็นการบอกส่วนประกอบองค์ประกอบหรือความหมายยกตัวอย่างเช่น ไฟจราจรประกอบด้วยสีเขียวเหลืองแดง ไฟจราจรประกอบด้วยสีเขียวเหลืองแดง หนูดูประโยคนี้นะคะ ครูได้มีการทำตัวสีเหลืองและขีดเส้นใต้คำที่เป็น keyword บอกแล้วเนาะ มีคำว่าประกอบด้วยแสดงว่าต้องเป็นตัว D แน่นอนนะคะ ทีนี้การทำตัว D เนี่ยหนูจะต้องแยกหัวข้อใหญ่กับหัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อใหญ่กับหัวข้อย่อย เมื่อกี้นี้เป็น A ใช่ไหม แยกเหตุ แยก แยกผล แยกเกิดก่อน แยกเกิดหลัง แต่ถ้าเป็น D หนูต้องแยกหัวข้อย่อ หัวข้อใหญ่กับหัวข้อย่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการออก การบอกส่วนประกอบหรือองค์ประกอบนั่นเอง อย่างประโยคนี้หัวข้อใหญ่คืออะไรคะ หัวข้อใหญ่ก็คือไฟจราจรใช่ไหมคะ เป็นหัวข้อใหญ่ แล้วหัวข้อย่อยของไฟจราจรก็คือมีสีเขียว สีเหลือง สีแดงนะคะ แบบนี้นี่คือการบอกองค์ประกอบนะคะ ต่อมาการสนับสนุนหรือขยายความนะคะ การสนับสนุนหรือขยายความยกตัวอย่างเช่น ความสวยที่แท้จริงคือความงามที่อยู่ภายในจิตใจ ความสวยที่แท้จริงคือความงามที่อยู่ภายในจิตใจนะคะ เป็นการขยายความเนาะว่าความสวยที่แท้จริงมันคืออะไรนะคะคำที่เป็น keyword บอกเราว่าเป็นตัว D ก็คือคำว่าคือนะคะคำว่าคืออ่ะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าหัวข้อใหญ่คืออะไร หัวข้อย่อยคืออะไรใช่ไหมลูกอ่ะความสวยที่แท้จริงเป็นหัวข้อใหญ่นะคะ คือความงามที่อยู่ภายในจิตใจคือหัวข้อย่อยนะคะ ต้องหัดแยกนะคะ เพราะว่าเราจะมีการโยงเส้นสัมพันธ์ ถ้าหนูแยกหัวข้อใหญ่กับหัวข้อย่อยไม่เป็น มันก็จะยากนะคะ นี่คือตัว D ค่ะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายตัว F นะคะ ตัว F ตัว F นะคะ จะหมายถึงข้อความที่มีการยับยั้ง มีการห้าม มีการป้องกัน หรือการขัดขวางนะคะ เราจะใช้ตัว F เป็นคำตอบ อ่ะ ลองดูนะคะ การฉีดวัคซีนที่ดีช่วยยับยั้งความเสี่ยงที่เกิดโรคโควิดได้อ่าการฉีดวัคซีนที่ดีช่วยยับยั้งความเสี่ยงที่จะเกิดโรคโควิดได้นะคะ เออ อันนี้ก็คือเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันเลยนะคะ หนูเห็นคำที่เป็น keyword หรือยังนะคะ ครูทำตัวสีแดงไว้ให้นั่นก็คือคำว่ายับยั้งใช่ไหมยับยั้งก็คือการห้าม เราเห็นคำว่ายับยั้งให้เราคิดทันทีว่าอ่ะตอนนี้ต้องเป็น F แน่นอนนะคะ เราก็ลองมาดูการฉีดวัคซีนที่ดีช่วยยับยั้งความเสี่ยงที่เกิดโรคโควิดได้ เพราะฉะนั้นอะไรไปยับยั้งอะไรคะ การฉีดวัคซีนไปยับยั้งการเกิดโรคโควิดใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ตัวอักษร F เนี่ยจะมีลักษณะการเชื่อมโยงคล้ายๆกับตัว A นะคะ แต่ว่าลักษณะของข้อความจะเป็นการยับยั้งหรือการห้ามนะคะ สรุปนะคะ สรุปมาดูกันความสัมพันธ์ระหว่างข้อความ A D F นะคะ ตารางนี้จะมีอยู่ในเอกสารประกอบการเรียนของนักเรียนทุกคนเลยนะคะ หนูสามารถเปิดดูเอกสารได้นะคะว่าอ่ะอย่างตัว A ตัวอย่างคำที่เป็นคำเชื่อมหรือคำที่เป็น keyword มีอะไรบ้างนะคะ ตัว A ครูบอกไปแล้วก็คือการแสดงเหตุผลบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาใช่ไหมคะคำที่เป็น keyword ก็อยู่ขวามือของตารางเลยนะคะ หนูดูนะคะ ตรงนี้หนูสามารถศึกษาเองได้นะคะ ส่วนตัว D ก็คือบอกส่วนประกอบบอกองค์ประกอบ บอกความหมายแล้วก็การขยายความนะคะคำที่เป็น keyword หนูก็ดูเลย มีคำว่าหมายถึงคำว่าคือคำว่าหรืออะไรเหล่านี้นะคะ ไปศึกษาเองได้เนาะ และสุดท้ายนะคะคือตัว F F ก็คือการห้ามหรือการยับยั้งนะคะ ก็จะมีคำว่าห้ามนะคะ หรือไม่อะไรแบบนี้นะคะ หนูไปศึกษาในเอกสารได้เลยนะคะ ต่อไปอ่าเป็นการสรุปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดกันอ่ะมาดูกันที่ความสัมพันธ์แบบ A นะคะ ความสัมพันธ์แบบ A A คืออะไรนะ A ก็คือการแสดงเหตุและผล เหตุการณ์ที่เกิดก่อน เกิดหลังใช่ไหมคะ มันก็จะมีเส้น เส้นสัญลักษณ์ที่เราจะต้องนำไปเขียนในผังเวลาเราเขียนเชื่อมโยงนะคะ อย่างตัว A เนี่ยจะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นตรงแล้วก็มีหัวลูกศรนะคะ เป็นเส้นตรงแล้วก็มีหัวลูกศร คำอธิบายนะคะ คำอธิบายเขาบอกว่าใช้กับข้อความที่เป็นผลโดยตรงนะคะ เอาง่ายๆค่ะ สรุปง่ายๆ เราจะมีเส้นตรงแล้วก็มีลูกศรใช่ไหมคะ เส้นตรงเนี่ยเวลาเราจะไปเขียนเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าหัวลูกศรมันควรจะอยู่ที่เหตุหรือควรจะอยู่ที่ผล หัวลูกศรควรจะอยู่ที่เหตุหรืออยู่ที่ผลคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ A เป็นการแสดงเหตุผลใช่ไหมลูก เวลาเราเขียนโยงลูกศรนะคะ ให้หนูจำให้ขึ้นใจเลยว่าหัวลูกศรจะอยู่ที่ผลเสมอนะคะ หัวลูกศรจะอยู่ที่ผลเสมอ ดูตัวอย่างสรุป concept ช่องที่สาม ช่องสุดท้ายนะคะ เหตุ เห็นไหมคะ ขีดเส้นตรง แล้วก็มีลูกศร โยงไปหาผล หัวลูกศรอยู่ที่ผล เวลาเราอ่าน แล้วก็เหตุทำให้เกิดผล ใช่ไหมคะ หรือในกรณีที่ผลมาอยู่ข้างหน้า อ่า ผลมาอยู่ข้างหน้า หัวลูกศรก็ต้องตามผลมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านผลเกิดจากเหตุนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าสาเหตุหรือผลจะมาอยู่ข้างหน้าหรือจะสลับกัน ให้หนูจำไว้ว่าปลายหัวลูกศรจะชี้ไปทางผลเสมอนะคะ จะชี้ไปทางผลเสมอ ตัวอย่างข้อความค่ะ เถ้าถ่านจากภูเขาไฟ ทำให้สายการบินงดเที่ยวบินอยู่หลายชั่วโมง เถ้าถ่านจากภูเขาไฟ ทำให้สายการบินงดเที่ยวบินอยู่หลายชั่วโมง อ่ะ หนูดูตรงนี้นะคะ จะมีการแทนตัวเลขเข้าไป เถ้าถ่านจากภูเขาไฟเป็น ศูนย์หนึ่ง นะคะ สายการบินงดเที่ยวบินเป็น ศูนย์สอง อ่า เราเจอคำที่เป็น keyword แล้ว คือคำว่าทำให้ใช่ไหมคะ คำที่เป็น keyword ของเรา เพราะฉะนั้นคำว่าทำให้เนี่ย เป็นความสัมพันธ์แบบ A นะคะ เราก็ต้องมาดูว่าอะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล ข้อความที่เขาแทนใน ศูนย์หนึ่ง ข้อความที่เขาแทนใน ศูนย์สอง อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นผล ใช่ไหมคะ อ่ะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เถ้าถ่านจากภูเขาไฟ ศูนย์สอง สายการบินงดเที่ยวบิน เพราะฉะนั้นสาเหตุของข้อความนี้คืออะไรลูก สาเหตุคือ ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมคะ ศูนย์หนึ่ง เถ้าถ่านจากภูเขาไฟเนี่ย ทำให้เกิดผลคืออะไรคะ ศูนย์สอง สายการบินงดเที่ยวบิน เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนแผนภาพต้องเขียนแบบนี้นะคะ ศูนย์หนึ่ง ทำให้เกิด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ทำให้เกิด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง คือเถ้าถ่านจากภูเขาไฟ ทำให้ ศูนย์สอง สายการบินงดเที่ยวบินนะคะ หนูดูนะคะว่าปลายลูกศรจะชี้ไปที่ผลเสมอนะคะ นี่คือตัวอย่าง A ค่ะ ต่อไป D นะคะ ตัว D ลักษณะเส้นนะคะ ก็จะเหมือนกับตัว A เลย แต่ว่าเปลี่ยนจากหัวลูกศรกลายเป็นจุดกลมๆทึบนะคะ จุดกลมๆทึบไม่มีหัวลูกศรเหมือนกับ A นะ อย่าสับสนนะคะ D คืออะไรนะลูก D คือการบอกส่วนประกอบองค์ประกอบและก็ความหมายใช่ไหมคะ โดยหนูจะต้องแยกหัวข้อใหญ่นะคะ กับหัวข้อย่อย โดยปลาย หัวดำๆนี้นะคะ ลูกดำๆนี้จะต้องไปอยู่ที่หัวข้อย่อยเสมอนะคะ อ่า ลองมาดูนะคะ ลองมาดู อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ด้านขวามือนะคะ ใหญ่ หัวข้อหลักคือหัวข้อใหญ่นะคะ จะไปหาหัวข้อย่อยนะคะ กลมๆสีดำจะอยู่ที่หัวข้อย่อย หรือในกรณีที่สลับกันไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ หัวกลมๆจะอยู่ที่ย่อยเสมอนะคะ จะอยู่ที่หัวข้อย่อยเสมอนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ มีสารเคมีพิเศษเกี่ยวกับการมองเห็น เป็นคุณสมบัติของสัตว์ที่สามารถอพยพกลับถิ่นกำเนิดได้ มีสารเคมีพิเศษเกี่ยวกับการมองเห็น เป็นคุณสมบัติของสัตว์ที่สามารถอพยพกลับถิ่นกำเนิดได้ อ่า โจทย์มีการแทน ศูนย์ห้า กับ ศูนย์หก นะคะ คำที่เป็น keyword ของเราก็คือเป็นคุณสมบัติของ เป็นคุณสมบัติของนะคะ หน้าที่ของหนูก็คือเจอเป็นคุณสมบัติของแล้วก็ต้องคิดในใจแล้วว่าเป็น ดี ใช่ไหม พอเป็น ดี เสร็จแล้วลำดับต่อไปคือต้องแยกหัวข้อใหญ่กับหัวข้อย่อย เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า ศูนย์ห้า หรือ ศูนย์หก อันไหนเป็นใหญ่ อันไหนเป็นย่อยนะคะ ลองอ่านให้ดีนะ มีสารเคมีพิเศษเกี่ยวกับการมองเห็น เป็นคุณสมบัติของสัตว์ที่สามารถอพยพกลับถิ่นเดิมได้ อ่านแค่นี้ก็น่าจะรู้นะคะ เป็นคุณสมบัติแสดงว่า ศูนย์ห้า เป็นองค์ประกอบของ ศูนย์หก ถูกต้องไหมคะ ศูนย์ห้า เป็นองค์ประกอบของ ศูนย์หก เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนต้องเขียน ศูนย์หก ที่เป็นหัวข้อใหญ่ โยงไปหา ศูนย์ห้า ซึ่งเป็นหัวข้อย่อยนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจไป เดี๋ยวพอเราได้ทำแบบฝึกหัดเนี่ย เราจะจับทางมันได้เองนะคะ อ่ะ สุดท้ายนะคะ F F นะคะ F ก็จะมีลักษณะลูกศรเหมือนกับ A เลยค่ะ F ก็จะมีลักษณะลูกศรเหมือนกับ A เลยนะคะ แต่ว่าจะมีกากบาทอยู่ตรงกลางเส้นนะคะ มีกากบาทให้เรานึกไว้เลยว่ามันเป็นการห้ามใช่ไหม F อารมณ์เหมือนหนูติด F นะคะ ติด F ก็คืออารมณ์เหมือนติดศูนย์นะคะ ติด F มันเป็นเรื่องไม่ดีใช่ไหมคะ ติด F มันเป็นเรื่องไม่ดี มีกากบาทแสดงว่าเป็นการห้าม การยับยั้งนะคะ อ่ะ เราลองมาดู เวลาเราเขียนนะคะว่าจะเขียนโยงลูกศรยังไง ก็เหมือนกับ A นะคะ เหตุโยงไปหาผล ปลายหัวลูกศรจะอยู่ที่ผลใช่ไหมคะ F ก็เหมือนกัน เป็นการยับยั้งที่ปลายหัวลูกศรจะอยู่ที่ผลเสมอ เวลาเราอ่านนะคะ เหตุไม่ทำให้เกิดผล เหตุไม่ทำให้เกิดผล ถ้าผลมาอยู่ข้างหน้า ก็ต้องอ่านว่าผลไม่เกิดเพราะเหตุ ผลไม่เกิดเพราะเหตุนะคะ ก็คือปลายลูกศรจะอยู่ที่ผลเสมอนะคะ ลองดูตัวอย่างค่ะ การปลดล็อกกัญชาทำให้ข้อจำกัดทางการแพทย์ลดลง ทั้งยังช่วยทำให้กัญชามีราคาถูกลงกว่าเดิม การปลดล็อกกัญชา ทำให้ข้อจำกัดทางการแพทย์ลดลง ทั้งยังช่วยทำให้กัญชามีราคาถูกลงกว่าเดิม อ่า ตรงส่วนอื่นนะคะ บรรทัดข้างล่างเรายังไม่ต้องไปสนใจ เราดูตัวหนานะคะ การปลดล็อกกัญชาโจทย์แทนให้คือ ศูนย์ห้า ข้อจำกัดทางการแพทย์โจทย์ทำให้คือ ศูนย์หก อ่ะ เจอคำว่าทำให้ อ่า บางคนแบบครูเคยบอกนี่ เจอ keyword ที่เป็นคำว่าทำให้ มันจะต้องเป็น A แน่เลย แล้วทำไมนี้มันเป็น F นะคะ เราจะมีเทคนิคในการตีความอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวครูจะสอนในคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีการสับสนกันระหว่าง A กับ F อย่างข้อความนี้หนูดูให้ดีนะคะ การปลดล็อกกัญชาทำให้ข้อ ข้อจำกัดทางการแพทย์ลดลง เออ มันทำให้แล้วเห็นคำว่าลดลงด้านหลังไหมคะ มีคำว่าทำให้กับคำว่าลดลงด้านหลัง ถึงแม้ว่าในข้อความจะไม่มีคำว่าห้าม หรือยับยั้งมาให้เราเห็นแบบตรงๆ แต่เราก็ต้องตีความใช่ไหม ต้องตีความนะคะ มันก็คือการทำให้ลดลงนั่นแหละ มันก็คือการไปห้ามหรือไปยับยั้งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการปลดล็อกกัญชาไปยับยั้งข้อจำกัดทางการแพทย์นะคะ ไปยับยั้งข้อจำกัดทางการแพทย์เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไปทำให้ข้อจำกัดทางการแพทย์เนี่ยลดลงนั่นเอง เออ นะคะ อันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่หนูต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคการตีความอีกคลิปหนึ่งให้พวกเราดูนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความนี้ ศูนย์ห้า กับ ศูนย์หก มันต้องเป็นการยับยั้งแน่นอนล่ะ เรามาดูอะไรยับยั้งอะไรคะ ลองอ่านอะไรยับยั้งอะไร การปลดล็อกกัญชา ศูนย์ห้า ไปยับยั้ง ศูนย์หก ข้อจำกัดทางการแพทย์ ถูกต้องไหมคะ ศูนย์ห้า ไปยับยั้ง ศูนย์หก นะคะ ศูนย์ห้า ไปยับยั้ง ศูนย์หก เวลาเราอ่าน ก็อ่านว่าการปลดล็อกกัญชาไปยับยั้ง ข้อจำกัดทางการแพทย์ ไปยับยั้ง เราก็ต้องตีความ การปลดล็อกกัญชาทำให้ข้อจำกัดทางการแพทย์ลดลง ก็มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็มีความหมายเหมือนกัน นี่แหละค่ะ คือข้อสอบ แกด นะคะ หนูจะต้องรู้ด้วยว่าการทำข้อสอบ แกด เนี่ย A D F มันคืออะไร แค่รู้อย่างเดียวก็ไม่พอ เพราะว่ามันภาษาไทยมันดิ้นได้ มันต้องอาศัยการตีความนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคการตีความเนี่ย ครูจะอธิบายในคลิปต่อๆไป หรืออาจอาจจะอธิบายในห้องเรียนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ A D F นะคะ แค่เราแยกได้ว่า A คือการแสดงเหตุผลนะคะ เกิดเหตุการณ์เกิดก่อนเกิดหลัง D คือการบอกองค์ประกอบ F คือการอะไรคะ คือการยับยั้ง แยกแค่นี้เราก็สามารถที่จะทำข้อสอบได้แล้ว ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการสะสมประสบการณ์ และก็เทคนิคการตีความ ที่ครูจะอธิบายในชั่วโมงต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูอยากให้พวกเราเนี่ยกลับไปลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่ครูแจกให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทำให้ชิน ให้แยกออกว่า A คืออะไร F คืออะไร D คืออะไรนะคะ เพื่อที่ว่าเราทำพื้นฐานได้แล้วเนี่ย เราจะต่อยอดไปสู่การทำบทความ เพื่อจะลดโอกาสความผิดพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีอยู่เท่านี้ ใครสงสัยอะไรยังไงสามารถทักนะคะ inbox หรือถามใต้คอมเมนต์นะคะ หรือถามครูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ครูยินดีตอบคำถามค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะ บ๊ายบาย